มาเบิ่งทางด้านการพักหนี้ของเกษตรกรกันแน่ครับ จากนโยบายรัฐบาลนะครับเพิ่นกะมีนะฮะ มาตรการพักชำระหนี้นะครับของลูกค้ารายย่อยของธกสครับทางคณะนี้นะฮะผมทางธนาคารนี่เพิ่นกะพร้อมที่สิเดินหน้าพักชำระหนี้ให้กับลูกค้านะครับทุกสัญญาบ่เกิน 300,000 บาทต่อคน ซึ่งก็สิมีผู้ได้รับสิทธิ์นะครับเข้าร่วมในเทื่อนี้นะครับกว่า 2 ล้านรายทั่วประเทศกันเลยครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงการคลังนะครับและในฐานะเพิ่นเป็นประธานกรรมการธกสเพิ่นก็ได้บอกนะครับว่ามาตรการพักชำระหนี้ครับสำหรับลูกค้ารายย่อยที่มีต้นเงินคงเป็นหนี้ทุกสัญญาร่วมกันบ่เกิน 300,000 บาท มีลูกค้าธนาคารธกสนะครับผมที่ได้รับสิทธิ์มาตรการกว่า 2 ล้านรายกันเลยนะครับยอดหนี้ทั้งหมดนะครับณตอนนี้อยู่ที่ 283,000 ล้านบาทนะครับโดยมุ่งเน้นนะครับในการพักขออภัยในการฟื้นฟูนะครับศักยภาพในการประกอบอาชีพภายใต้หลักการนะครับตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้นะครับเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับได้มีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นในระหว่างการพักชำระหนี้และป้องกันการก่อหนี้นอกระบบนำนะครับ สำหรับทางด้านนายชัดชัยศิริไลครับเพิ่นเป็นกรรมการผู้จัดการธกสเพิ่นก็ได้บอกนะครับว่าข้อมูลสำหรับวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ครับก็มีผู้ได้แจ้งความประสงค์นะครับผมที่สิพักชำระหนี้กว่า 246,000 กับอีก 78 คน จะได้ก็ตามแต่ครับธกสฮะเพิ่นกะได้ดำเนินการเสริมสร้างนะครับผมและกะนะครับเสริมสร้างความรู้ฟื้นฟูทักษะในการประกอบอาชีพให้เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละรายภายใต้แนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ใหม่นะครับโดยเพิ่นก็เริ่มจากการปรับทัศนคติวิธีคิดนะครับและการเชื่อมโยงตลาดนะฮะตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปฮอดปลายน้ำพุ่นละครับรวบรวมข้อมูลนะครับและก็วิเคราะห์ความต้องการของตลาดพร้อมทั้งปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตนะฮะให้เป็นทำหน่อยได้มากนำนะครับทำให้ผลผลิตได้มีราคาสูงและสามารถจำหน่ายได้ในตลาดที่มีมูลค่าสูงวางแผนการผลิตได้โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมภูมิปัญญาและกะสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ทั้งนี้ครับสามารถตรวจสอบสิทธิเจ้าของได้นะครับและก็แจ้งความประสงค์เข้าร่วมมาตรการผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile นะครับตั้งแต่มื้อนี้ยาวไปจนฮอดวันที่ 31 มกราคม 2567 นั่นเองฮะ
ค่ะก็เป็นโครงการที่จะออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะของรัฐบาลนโยบายเร่งด่วนของเพิ่นนะคะ
แม่นครับ
โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่บ่ว่าจะเป็นผู้ที่ไปกู้เงินจากธกส.ที่เอามาปลูกข้าว
ครับ
น้ำกระท่วมข้าวมาที่นี่นะคะหากว่ามีการพักชำระหนี้ก็จะซอยแบ่งเบาภาระได้ไปนำรวมทั้งเกษตรกรรายอื่นๆนำนะคะ